สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องโปรตีนจากพืชแบบเจาะลึกกันหน่อยนะครับ มีข้อมูลน่าสนใจที่เราได้มาเอ่อซึ่งดูจะเน้นไปที่คุณสมบัติกับประโยชน์เยอะเลย
ค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าทำไมโปรตีนจากพืชถึงกลายเป็นตัวเลือกที่คนสนใจกันมากขึ้น แล้วก็เอ่อมันส่งผลกับร่างกายเรายังไงบ้าง โดยเฉพาะถ้าเรากินตอนเช้าตามข้อมูลที่มีเนี่ยค่ะ
ใช่เลยครับ เหมือนเป็นเทรนด์สุขภาพที่มาแรงเลย ไม่ใช่แค่คนกินมังสวิรัติแล้วเนาะ คนทั่วไปก็หันมาสนใจเยอะ งั้นเรามาเริ่มจากประเด็นแรกที่เอกสารพูดถึงกันเลยดีกว่าครับ เปิดมาก็เจอเรื่องโปรตีนผสมเลยครับ เอกสารนี้ดูจะเนื้อเรื่องนี้จัง ทำไมล่ะครับ ทำไมต้องผสม ใช้แบบเดี่ยวๆไปเลยได้เหรอครับ
อ๋อ ค่ะ เป็นคำถามที่ดีเลยค่ะ คือเหตุผลหลักๆ เลยก็เพราะว่าพืชแต่ละชนิดเนี่ยเขามีกรดอะมิโนจำเป็นไม่เหมือนกัน แล้วก็ไม่ครบถ้วนในตัวเองด้วยค่ะ
กรดอะมิโนจำเป็นที่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ ต้องกินเข้าไปเท่านั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีทั้งหมด เก้า ชนิด ทีนี้พอพืชชนิดหนึ่งอาจจะมีตัวนี้เยอะ แต่ตัวน้อย การเอาโปรตีนจากพืชหลาย ๆ อย่างมาผสมกัน มันก็เหมือนเป็นการเติมเต็มส่วนที่ขาดไปอะค่ะ เพื่อให้สุดท้ายแล้วเราได้โปรตีนที่มีกรดอะมิโนจำเป็นครบทั้ง เก้า ตัว ซึ่งสำคัญมาก ๆ กับร่างกายเรา
อ๋อ เข้าใจหลักการแล้วครับ คือผสมเพื่อความครบถ้วน ในเอกสารเขามีตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นไหมครับว่าผสมอะไรกับอะไรบ้าง
มีค่ะ เขายกตัวอย่างเช่น ใช้โปรตีนสกัดจากถั่วเหลืองเป็นตัวหลัก เพราะว่ามีไลซีนสูง อันนี้เป็นตัวที่ธัญพืชส่วนใหญ่มักจะมีน้อย แต่ถั่วเหลืองเองก็ดันมีเมทไทโอนีนต่ำไปหน่อย
ครับผม
เขาก็เลยอาจจะเอาไปผสมกับตัวอื่น อย่างเช่น โปรตีนจากถั่วลันเตา อันนี้ก็มีไลซีนสูงเหมือนกัน แล้วก็มีพวกอาร์จินีน บี ซี เอ เอ สูงด้วย แต่เมทไทโอนีนก็ยังต่ำอยู่นิดหน่อย หรืออาจจะไปผสมกับโปรตีนจากข้าวสาลี ซึ่งเด่นเรื่องเมทไทโอนีนกับกลูตามีน แต่ไลซีนกลับน้อย การผสมแบบนี้ค่ะ ถึงจะช่วยให้มันสมดุลได้ครบจริง ๆ
เข้าใจเลยครับ การผสมผสานนี้สำคัญจริง ๆ เพื่อให้ได้โปรตีนพืชที่สมบูรณ์ ทีนี้นอกจากเรื่องกรดอะมิโนครบแล้ว โปรตีนพืชที่ดีๆ เนี่ยควรมีคุณสมบัติอย่างอื่นอีกไหมครับ ในเอกสารเหมือนจะ list ไว้หลายข้อเลย
ใช่ค่ะ อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันคือ ต้องมีประสิทธิภาพในการย่อยและดูดซึมได้ดี คือร่างกายเราต้องเอาไปใช้ได้ง่ายๆอะค่ะ เขามีค่าที่ใช้วัดตรงนี้ด้วยเรียกว่า พี ดี ซี เอ เอ เอส
พี ดี แคส
ค่ะ พี ดี ซี เอ เอ เอส Protein Digestibility Corrected Amino Acid Score ถ้าเป็นโปรตีนคุณภาพสูง รวมถึงโปรตีนพืชดีๆ ที่ออกแบบมาเนี่ย ควรจะได้ค่านี้เท่ากับ หนึ่ง เลย เทียบเท่าพวกโปรตีนจากนมหรือไข่เลยค่ะ
อ๋อ ต้องดูดซึมได้ดีเท่า ๆกัน แล้วเรื่องอื่นๆล่ะครับ อย่างรสชาติหรือความปลอดภัยพวกเนี้ยสำคัญไหม
สำคัญมาก ๆ ค่ะ เอกสารก็เน้นเหมือนกัน เรื่องรสชาติกับกลิ่นเนี่ย ควรจะกลางๆ ไม่แรงเกินไป เพื่อให้เราเอาไปผสมกับอาหารเครื่องดื่มอื่นได้ง่าย ไม่ไปกลบรสเดิมเขาหมด
จริงด้วยครับ ถ้ากลิ่นแรงคงกินยาก
ใช่ค่ะ ส่วนเรื่องความปลอดภัย อันนี้ก็ต้องดูให้ดีเลย ต้องมั่นใจว่าไม่มีสารปนเปื้อนอันตราย เช่น พวกอะฟลา
โห ต้องดูละเอียดเหมือนกันนะครับเนี่ย กว่าจะได้โปรตีนพืชที่ดีจริง ๆ เอาละครับ มาถึงเรื่องที่ผมว่าน่าสนใจมากคือ โปรตีนพืชกับมื้อเช้า เห็นว่าในเอกสารมีการทดลองง่าย ๆ ด้วยใช่ไหมครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้
ใช่ค่ะ เป็นการทดลองในแลบง่าย ๆนะคะ เขาอยากดูว่าโปรตีนพืชมีผลกับการย่อยแป้งยังไง ก็เลยเตรียมโจ๊กมาสองแบบ แบบธรรมดากับแบบที่เติมโปรตีนพืชลงไป จากนั้นก็ใส่เอนไซม์อะไมเลสลงไปทั้งคู่เลย ซึ่งเอนไซม์ตัวนี้หน้าที่ของมันคือย่อยแป้งให้เป็นน้ำตาลค่ะ
ครับ และเขาดูผลยังไงครับว่ามันย่อยหรือไม่ย่อย
เขาใช้สารทดสอบที่ชื่อเบเนดิกค่ะ สารตัวนี้ปกติเป็นสีฟ้า แต่ถ้าเจอน้ำตาลที่เกิดจากการย่อยแป้ง มันจะเปลี่ยนเป็นสีส้ม
อ๋อ
ผลก็คือในถ้วยโจ๊กธรรมดาเนี่ย สีมันเปลี่ยนเป็นสีส้ม ก็คือแป้งโดนย่อยปกติ แต่ในถ้วยโจ๊กที่เติมโปรตีนพืชลงไปนะคะ สีมันไม่เปลี่ยนยังเป็นสีฟ้าอยู่
เฮ้ย จริงเหรอครับ ไม่เปลี่ยนสีเลยเหรอ แบบนี้มันหมายความว่าไงครับ โปรตีนไปหยุดเอนไซม์ย่อยแป้งเหรอ
เอ่อผลการทดลองนี้มันชี้ให้เห็นความเป็นไปได้นะคะว่าโปรตีนพืชที่เติมลงไปเนี่ยอาจจะไปชะลอหรือไปยับยั้งการทำงานของเอนไซม์อะไมเลสในเงื่อนไขการทดลองนั้นๆทำให้แป้งนั้นถูกเปลี่ยนเป็นน้ำตาลช้าลงหรืออาจจะไม่เกิดเลย
โห แค่เติมโปรตีนลงไป น่าสนใจมากครับ แต่ก็นั่นแหละเป็นการทดลองในหลอดทดลองเนาะ อาจจะยังบอกได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมีการศึกษาในคนจริง ๆ มายืนยันเรื่องนี้บ้างไหมครับ
ในเอกสารมีการอ้างอิงถึงการศึกษาทางคลินิกอยู่ค่ะ เป็นของ เอ็ม วี ไอ เอ็น เอส เขาทำในอาสาสมัครสุขภาพดี สิบสี่ คน อายุประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ปีที่ระดับน้ำตาลในเลือดปกติอยู่แล้วนะคะ
ครับ ทำยังไงครับการศึกษานี้
เขาเปรียบเทียบกันค่ะ ระหว่างการให้ดื่มแค่น้ำตาลกลูโคส เจ็ดสิบห้า กรัมเพียวๆเลย กับอีกกลุ่มหนึ่งคือให้ดื่มโปรตีนจากพืช สาม ช้อนก่อน แล้วค่อยตามด้วยน้ำตาลกลูโคส เจ็ดสิบห้า กรัมเท่ากัน แล้วเขาก็คอยเจาะเลือดวัดระดับน้ำตาลเป็นระยะระยะค่ะ ตั้งแต่ สิบ นาทีหลังดื่มไปจนถึง สอง ชั่วโมงเลย
น่าสนใจครับ และผลเป็นยังไงบ้างครับ ผลในคนจริง ๆ สอดคล้องกับเรื่องโจ๊กเมื่อกี้ไหม
ผลที่ออกมาแสดงแนวโน้มที่น่าสนใจค่ะ คือกลุ่มที่ได้ดื่มโปรตีนพืชไปก่อนเนี่ย ระดับน้ำตาลในเลือดเขาขึ้นเหมือนกัน แต่ขึ้นน้อยกว่ากลุ่มที่ดื่มแต่น้ำตาลอย่างเดียว โดยเฉพาะช่วงแรก ๆ ค่ะ ประมาณ สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงหลังดื่ม ซึ่งปกติช่วงนี้แหละที่น้ำตาลมันจะพุ่งขึ้นเร็วที่สุด
อ๋อ แสดงว่าไอเดียเรื่องการชะลอเอนไซม์ย่อยแป้งจากตอนทดลองโจ๊ก ก็อาจจะส่งผลมาถึงระดับน้ำตาลในเลือดจริง ๆ ในคนด้วย ถึงกลไกมันอาจจะซับซ้อนกว่านั้น แต่ก็ดูสอดคล้องกันดีนะครับ
ใช่ค่ะ ผลแบบนี้มันก็เลยสนับสนุนแนวคิดที่ว่าการกินโปรตีนพืชในมื้อเช้าเนี่ยอาจจะมีส่วนช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้นะ ไม่ให้มันพุ่งปรี๊ดหลังกินอาหาร ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องดีต่อสุขภาพระยะยาวเลยค่ะ
ครับผม ผลต่อระดับน้ำตาลนี่เป็นเรื่องที่คนสนใจเยอะเลย แล้วนอกเหนือจากเรื่องนี้ล่ะครับ โปรตีนพืชมันมีผลต่อส่วนอื่น ๆ อีกไหม อย่างพวกเอ่อลำไส้หรือความรู้สึกอิ่มอะไรแบบนี้
มีส่วนเกี่ยวเหมือนกันค่ะ คือโปรตีนที่เรากินเข้าไปเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะถูกย่อยดูดซึมหมดเกลี้ยงที่ลำไส้เล็กนะคะ มันจะมีบางส่วนที่เหลือเดินทางไปถึงลำไส้ใหญ่ แล้วทีเนี้ยที่ลำไส้ใหญ่ก็จะมีแบคทีเรียดีๆ ที่เป็นเพื่อนเราอยู่เยอะเลย พวกนี้แหละค่ะที่จะเอาโปรตีนที่เหลือไปจัดการต่อ ซึ่งกระบวนการนี้มันทำให้เกิดสารดีๆ หลายอย่างขึ้นมา เช่นกรดไขมันสายสั้นหรือ เอส ซี เอฟ เอ ค่ะ
เอ ซี เอฟ เอ และสารพวกนี้มันดียังไงกับเราครับ
โอ้มีประโยชน์หลายอย่างเลยค่ะ จากข้อมูลคือมันสามารถไปกระตุ้นตัวรับสัญญาณบางตัวบนเซลล์ลำไส้เรา ในเอกสารเรียกว่า จี พี ซี อาร์ สี่สิบเอ็ด กับ จี พี ซี อาร์ สามสิบสาม เหมือนไปกดปุ่ม ส่งสัญญาณบอกร่างกายว่าให้หลั่งฮอร์โมนที่เกี่ยวกับความรู้สึกอิ่มออกมาหน่อย
อ๋อ ทำให้เรารู้สึกอิ่ม
ใช่ค่ะ ทำให้รู้สึกอิ่มนานขึ้น แล้วก็ยังไม่หมดนะคะ กรดไขมันสายสั้นพวกนี้ยังเป็นอาหารชั้นดีให้เซลล์ผนังลำไส้เราด้วย ช่วยให้ลำไส้แข็งแรงทำงานได้ดีขึ้น แถมยังช่วยปรับสภาพในลำไส้ให้เป็นกรดนิดๆ ซึ่งมันไม่ค่อยดีกับการเติบโตของเชื้อโรคบางชนิดด้วยค่ะ ก็คือช่วยเรื่องสุขภาพลำไส้โดยรวมเลย
โอ้โห ประโยชน์เยอะเหมือนกันนะครับ ทั้งเรื่องอิ่ม ทั้งเรื่องลำไส้ แล้วอีกเรื่องที่คนมักจะนึกถึงคู่กับโปรตีนเลยคือกล้ามเนื้อครับ ในเอกสารมีข้อมูลเรื่องนี้ไหมครับว่า โปรตีนพืชส่งผลต่อกล้ามเนื้อยังไง โดยเฉพาะถ้ากินตอนเช้า
มีอ้างถึงการศึกษาเชิงสังเกตในคนอยู่ค่ะ อันนี้น่าสนใจ เขาไปดูข้อมูลแล้วเปรียบเทียบกันระหว่างกลุ่มคนที่กินโปรตีนมื้อเช้าเยอะๆ กับกลุ่มที่กินโปรตีนมื้อเช้าน้อย แต่ไปกินเยอะตอนมื้อเย็นแทน
ครับ แล้วเจออะไรบ้างครับ
เขาพบว่ากลุ่มที่เน้นโปรตีนมื้อเช้ามากกว่าเนี่ยมีแนวโน้มนะคะว่าจะมีแรงบีบมือ hand grip strength ที่ดีกว่า ซึ่งอันนี้มันเป็นตัววัดความแข็งแรงกล้ามเนื้ออย่างหนึ่งแล้วก็มีมวลกล้ามเนื้อ muscle volume โดยรวมสูงกว่าด้วยค่ะ
โห แค่สลับเวลากินโปรตีนก็อาจจะเห็นผลต่างเรื่องความแข็งแรงกับมวลกล้ามเนื้อได้เลยเหรอครับเนี่ย ถึงจะเป็นแค่การศึกษาสังเกตการณ์ก็เถอะนะ แต่น่าสนใจมากครับ
ใช่ค่ะ มันชี้ให้เห็นว่าไม่ใช่แค่ปริมาณโปรตีนรวมทั้งวันเท่านั้นที่สำคัญ แต่ช่องเวลาที่เรากินโดยเฉพาะการเน้นที่มื้อเช้า ก็อาจจะมีผลด้วยเหมือนกัน
พอฟังมาทั้งหมดนี่ โอ้โหทำให้เห็นเลยนะครับว่า การเติมโปรตีนจากพืชเข้าไปในมื้อเช้าเนี่ย มันอาจจะมีประโยชน์มากกว่าที่เราเคยคิดคิดกันไว้เยอะเลย
ใช่ค่ะ ถ้าให้สรุปประโยชน์คร่าวๆ ที่เป็นไปได้นะคะ จากข้อมูลที่เราคุยกันมาก็คงจะมีอย่างแรกเลยก็คือเรื่องช่วยให้รู้สึกอิ่มนานขึ้น ลดหิวระหว่างวัน อันนี้น่าจะมาจากเรื่องฮอร์โมนความอิ่มที่เราว่ากันไป
ครับ
อย่างที่สองก็คือเรื่องที่อาจจะช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดหลังอาหาร ไม่ให้มันพุ่งสูงเร็วเกินไป อันนี้ก็มีทั้งผลจากแลบและในคนสนับสนุนอยู่
ครับผม
แล้วก็มีเรื่องการสนับสนุนการรักษามวลกล้ามเนื้อ ความแข็งแรง ที่การศึกษาสังเกตการก็ชี้ว่าการเน้นโปรตีนเช้าอาจจะดีกว่า นอกจากนี้ก็อาจจะช่วยเรื่องระบบเผาผลาญโดยรวม แล้วก็เหมือนเป็นการเตรียมร่างกายให้พร้อมทำงานอย่างมีประสิทธิภาพไปทั้งวันด้วยค่ะ
ชัดเจนเลยครับ วันนี้เราได้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับโปรตีนจากพืชไปเยอะมาก ตั้งแต่เรื่องทำไมต้องเป็นโปรตีนผสม คุณสมบัติที่ดีควรเป็นยังไง ไปจนถึงประโยชน์ที่น่าสนใจ โดยเฉพาะเมื่อกินในมื้อเช้า ทั้งเรื่องน้ำตาล เรื่องความอิ่ม เรื่องกล้ามเนื้อ เอ่อ ถือว่าข้อมูลแน่นมากครับ
ค่ะ แล้วจากข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันมานะคะ มันก็ทำให้เกิดคำถามต่อยอดที่น่าสนใจเหมือนกันว่า โอเค เรารู้แล้วว่าโปรตีนพืชมีประโยชน์นะ แต่ทีนี้การจะเอาไปปรับใช้ให้มันดีที่สุดกับสุขภาพของเราแต่ละคนจริง ๆ ในระยะยาวเนี่ย เราควรจะต้องดูปัจจัยอื่น ๆ รอบตัวเราประกอบด้วยไหม เช่นเอ่อไลฟ์สไตล์เราเป็นยังไง เรา active แค่ไหน แล้วอาหารอื่น ๆ ที่เรากินร่วมด้วยล่ะมีอะไรบ้าง การทำความเข้าใจองค์ประกอบพวกนี้ไปพร้อม ๆ กับการเลือกโปรตีน น่าจะเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้เราออกแบบการกินเพื่อสุขภาพที่มันใช่สำหรับเราจริง ๆ ค่ะ ซึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องที่ต้องศึกษาแล้วก็ให้ความสำคัญกันต่อไปนะคะ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจปิดท้ายมากๆครับ ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกในวันนี้มากครับ
ยินดีค่ะ